ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ดูนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ ที่สวนผมจะใช้จะปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราจะโรยไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับโรยไปรอบๆนี้นะครับ รอบๆต้นนะครับ รอบๆต้นนะครับ รอบๆต้นนะครับห้ากำมือนะครับเพื่อนๆดูนะครับห้ากำมือนะครับ เดี๋ยวเรามาลดน้ำตามนะครับ นะครับ รอบๆต้นนะครับห้ากำมือนะครับ นี่ครับห้ากำมือนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ อ่าเฉพาะห้าสี่ห้าต้นนี้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการบำรุงรักษานะครับ และวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นอินทผลัมนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับและได้ถ่ายทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ต้นอินทผลัมที่ผมปลูกไว้นะครับ พันธุ์บาฮีนะครับตอนนี้นะครับก็อายุได้นะครับสองเดือนครึ่งนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการบำรุงรักษานะครับและวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมได้ปลูกไว้นะครับแล้วก็ได้ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าหญ้าขึ้นรกขนาดไหนนะครับ ผมปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ดูนะครับนี่ครับ ดูนะครับผมจะถอนหญ้าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับผมปล่อยไว้ทิ้งไว้ตามธรรมชาติเลยนะครับ ต้นก็เจริญงอกงามขึ้นดีดีแล้วนะครับดูนะครับ ครับเราไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าไม่ได้ถอนต้นหญ้าออกเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ผมปล่อยทิ้งไว้นะครับสองเดือนครึ่งนะครับ เอ่อเขาก็ได้แตกนะครับนี่ครับแตกยอดแตกกอดีนะครับ ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ จากเมื่อตอนปลูกไว้ตอนแรกๆนะครับตอนสองเดือนครึ่งตอนสองเดือนที่แล้วนะครับ ดูนะครับ ผมได้เนื้อนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูหญ้าขึ้นรกเลยนะครับ ผมก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราจะปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาตินะครับให้เขาเจริญงอกงามตามธรรมชาตินะครับนี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบำรุงรักษาเขานะครับ ครับเมื่อเขาติดต้นดีแล้วนะครับ เราก็จะบำรุงรักษาเขานะครับ ดูนะครับผมปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะครับ สองเดือนครึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับอยู่ในป่านี้ทั้งนั้นนะครับต้นอินทผลัมนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆผมปล่อยไว้นะครับ งอกงามดีนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะครับโคนต้นนะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยกันนะครับดูนะครับ ครับเพื่อนๆเราจะมา ทำความสะอาดก่อนนะครับ ขุดนะครับผมปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยครับเนี่ย สองเดือนครึ่งแล้วครับ ถากหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ถากหญ้าออกก่อนนะครับ ผมปล่อยไว้ในป่าเลยครับเนี่ยตามธรรมชาติเลยครับปลูกไว้เมื่อตอนว่าสองเดือนครึ่งแล้วครับ ถากหญ้าก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาบำรุงรักษากันนะครับ บำรุงต้นอินทผลัมกันนะครับพันธุ์บาฮีนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ในสวนของผมนะครับ ประมาณสามสิบต้นแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ต้นงามดีนะครับดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยงามดีครับ แตกยอดดีนะครับ เราจะทำการนะครับ ขุดรอบต้นนะครับเพื่อใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะทำเป็นวงนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับเราจะเอาดินเข้ามาที่โคนต้นนะครับ เราจะขุดดินเอาไว้ที่โคนต้นนะครับ เพื่อว่านะครับเราขุดดินเอาไว้ที่โคนต้นเนี่ยเพื่อว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับเวลาเราลดน้ำลงไปนะครับหรือว่าเราเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ ปุ๋ยหรือว่าน้ำนะครับจะได้ไม่กระจายไปไหนนะครับจะอยู่ที่โคนต้นของเนี่ยรอบๆต้นนะครับของต้นอินทผลัมนะครับ ฝนก็ตกที่บ้านมาหลายวันแล้วครับเนี่ยดินก็เลยแฉะๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงกลางนะครับเราจะเว้นให้เป็นบ่ออย่างนี้นะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับอาอาหารของหรือว่าปุ๋ยนะครับอาหารของของต้นอินทผลัมนะครับก็จะรวมอยู่ตรงใต้ใต้ต้นนี่นะครับแล้วเวลาเรารดน้ำนะครับน้ำก็จะไม่กระจายออกไปไหนนะครับก็จะอยู่รอบๆนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็งามดีนะครับ ผมปล่อยน้ำหยดตลอดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆทำเป็นโคกไว้ครับตรงกลางนะครับ ล้อมไว้นะครับล้อมต้นอินทผลัมไว้นะครับ เราไม่ต้องทำกว้างมากนะครับนี่นะครับ ขุดให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเราจะเว้นไว้ตรงกลางนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยเราจะเว้นไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้เป็นแอ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับเนี่ยเราใส่ปุ๋ยลงไปรอบๆนี้นะครับเนี่ย ปุ๋ยจะได้ไม่กระจายไปไหนนะครับแล้วก็เวลาเราลดน้ำนะครับน้ำก็จะขังอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับงามดีนะครับ ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้บำรุงรักษามานานแล้วครับเนี่ย ผมปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยครับเปิดแต่น้ำหยดอย่างเดียวครับปล่อยให้หญ้าคุมไว้เลยครับ ผมจะลองดูว่า ต้นอินทผลัมเนี่ยครับจะทนอะไรเอ่อทน ต้นหญ้าทนวัชพืชได้ขนาดไหนนะครับ ดูดิครับเจริญงอกงามดีนะครับดูนะครับ เนี่ยครับ เราจะเว้นที่ไว้ตรงกลางนะครับเนี่ย ไว้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยโคนต้นนะครับไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอีกอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับที่ผมทำระบบน้ำหยดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ในการปลูกต้นอินทผลัมนะครับแต่คราวนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ระยะเวลาสองเดือนนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับเราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ เพราะว่าต้นอินทผลัมก็ติดรากแล้วนะครับเนี่ย แตกยอดแล้วครับงามดีครับ ช่วงแรกๆเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับปลูกทิ้งไว้เลยครับ ปลูกทิ้งไว้เลยแล้วเราก็มาบำรุงรักษาเอาตอนที่ประมาณสองเดือนนะครับ ต้นก็ติดดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับแตกยอดดีครับ นะดูนะครับ โตขึ้นเยอะแล้วครับ นะ จากต้นแค่ประมาณนี้ครับเนี่ยตอนนี้แตกขึ้นมาประมาณเนี่ยครับร่วมร่วมฟุตแล้วครับ แตกขึ้นมานะครับสองเดือนนะครับ ดูนะครับดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิครับ ที่ผมได้เนี่ยครับปล่อยไว้ก่อนนะครับเนี่ย นะครับ อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับต้นอินทผลัมนะครับ พันบาฮีนะครับเนี่ยต้นอินทผลัมพันบาฮีนะครับ อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยตามแนวเนี่ยครับ ตามแนวเนี่ยนะครับเนี่ยตามแนวตามแนวสาย พี เนี่ยครับ ผมปลูกต้นอินทผลัมมานะครับนี่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ยมาดูต้นนี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆมาดูครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้นนี้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่โดนวัชพืชมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะอ่า พรวนได้เลยครับอันนี้ครับทำหลุมไม่ได้เลยครับ เพื่อนดูนะครับเราจะเว้นตรงกลางไว้นะครับ เหมือนทำโคกให้ให้ให้ต้นอินทผลัมนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำนะครับ ต้นอินทผลัมจะได้ได้เต็มๆนะครับน้ำและปุ๋ยนะครับจะได้ไม่ออกไป ด้านนอกนะครับ นี่ครับทำเป็นโคกไว้นะครับนี่ครับเราจะเว้นช่องว่างไว้ตรงกลางนะครับเพื่อใส่ปุ๋ยนะครับและรดน้ำนะครับน้ำและปุ๋ยจะได้ขังอยู่ในนี้นะครับ ดูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย มาดูเลยครับเนี่ย นี่ครับดูว่าจะพืชขึ้นนะครับดูครับ แต่ต้นอินทผลัมนะครับงามนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับแตกยอดนะครับเนี่ยดูนะครับ แตกยอดเยอะเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เจริญเติบโตขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะ พรวนดินนะครับ โดยการเอาวัชพืชออกก่อนนะครับ สองเดือนกว่าแล้วครับ นะผมปล่อยทิ้งไว้เลย ดูที่ว่าต้นอินทผลัมจะทนได้หรือเปล่านะครับทนวัชพืชหรือว่า ทนสิ่งต่างๆได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยปลูกเป็นครั้งแรกเนี่ยครับนะ ลองปลูกดูครับ ดูนะครับ เอาออกครับเอาออกโคนต้นนะครับเฉพาะโคนต้นนะครับ ปลูกไว้สามสิบต้นนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับนี่ครับ เอาออกให้หมดนะครับโคนต้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็พรวนเหมือนเดิมครับ นะ พรวนเป็นวงไว้ครับเป็นวงกลมนะครับ ให้ตรงกลางเป็นแอ่งไว้นะครับ เหมือนกับการกักกักน้ำนะครับกักปุ๋ยไว้นะครับ เพื่อให้ต้นอินทผลัมได้รับเต็มๆนะครับ ปลูกทิ้งไว้ในป่าเลยครับเพื่อนๆดูนะครับ การบำรุงรักษานะครับ เราต้องดูว่าถ้ารอดเราก็ถึงจะปลูกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยดูนะครับเว้นไว้เป็นแอ่งเลยครับนะ เว้นไว้เป็นแอ่งแบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เวลาใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยครับเพื่อนๆนะใส่ปุ๋ยลงไปตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยเลยครับ ครับเพื่อนๆดูนะครับผมใช้นะครับนี่ครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับดูนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับที่สวนผมจะใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราจะโรยไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับโรยไปรอบๆนี่นะครับรอบๆต้นนะครับ รอบๆต้นนะครับ รอบๆต้นนะครับห้ากำมือนะครับเพื่อนๆดูนะครับห้ากำมือนะครับเดี๋ยวเรามาลดน้ำตามนะครับ นะครับรอบๆต้นนะครับห้ากำมือนะครับ นี่ครับห้ากำมือนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ อ่าเฉพาะห้าสี่ห้าต้นนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือผมจะ อ่าจะทำเองนะครับ ดูนะครับเพื่อน ดูนะครับนี่ครับโรยไปนะครับเนี่ยปุ๋ยเวลาเราลดน้ำลงไปแล้วนะครับเนี่ยปุ๋ยจะไม่ไปไหนเลยครับจะรวมอยู่ที่เนี่ยครับโคนต้นเลยครับเนี่ยดูนะครับเนี่ย มันจะเป็นแอ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นแอ่งอยู่ตรงกลางนะ แต่เวลาเราลดน้ำเนี่ยผมใช้นะครับเนี่ยระบบน้ำหยดหมดเลยครับ นะครับเนี่ยดูนะครับ ดูนะครับ มาดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงกลางเลยครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลดน้ำทีหลังนะครับ ดูนะครับ จะทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับห้าต้นนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำเองนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยที่โคนต้นของต้นอินทผลัมนะครับที่พันธุ์บาฮีที่ผมปลูกไว้นะครับ เราก็ทำแอ่งแบบแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วนะครับ เราจะมาดูขั้นตอนการรดน้ำเลยนะครับ ที่เราไม่ไม่ใช้เนี่ยครับน้ำหยดเลยนะครับเพราะว่าอะไรบ้างน้ำหยดจะจะจะอยู่เฉพาะด้านตรงนี้นะครับด้านโคนต้นนะครับแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยรอบๆเนี่ยครับเวลาเรารดน้ำนะครับเพื่อให้ปุ๋ยนะครับลงไปสู่พื้นดินด้านล่างนะครับเพราะว่ารากของต้นอินทผลัมนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะลดแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ลดให้รอดเลยรอบเลยนะครับ ปุ๋ยนะครับที่เรานั่นที่เราได้โรยไว้นะครับจะได้ลงไปสู่พื้นดินด้านล่างนะครับดูนะครับเพื่อนดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยครับน้ำจะขังอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับปุ๋ยนะครับที่เราใส่ไว้นะครับเนี่ยครับเนี่ย จะได้ลงไปสู่พื้นดินด้านล่างและลงไปสู่ รากของอินทผลัมนะครับต้นอินทผลัมของเราโดยตรงเลยนะครับดูนะครับเพื่อนน้ำจะขังอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ดูนะครับ รดแบบนี้นะครับรอบๆนะครับเพื่อนๆรดเพื่อว่าให้ปุ๋ยนะครับ ลงไปสู่พื้นดินด้านล่างนะครับเพื่อให้สู่รากอินทผลัมโดยตรงนะครับ เพราะว่าน้ำหยดนะครับที่เราใส่ใส่สายน้ำหยดไว้นะครับจะลดเฉพาะด้านด้านตรงที่เป็น โคนต้นนะครับแต่ว่ารอบๆนะครับจะไม่โดนนะครับน้ำนะครับ ซึ่งเราใส่ปุ๋ยไว้รอบๆนะครับดูนะครับเพื่อนดูนะครับต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ ลดไปเลยครับนะนี่ครับ ลดไปรอบๆต้นเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับน้ำจะขังอยู่นะครับเนี่ย น้ำจะขังอยู่ตรงกลางเลยครับ นะ แล้วก็ปุ๋ยครับเนี่ยดูปุ๋ยครับปุ๋ยก็อยู่ตรงกลางด้วยนะครับเราจะใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ นะปุ๋ยจะลงไปอยู่สู่ด้านล่างเลยครับของรากต้นอินทผลัมนะครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับเราควรจะใส่ ปุ๋ยหน้านี้นะครับเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่นะครับเนี่ยครับเราใช้น้ำหยดนะครับน้ำหยดเฉพาะ จะไหลเฉพาะตรงตรงโคนต้นนะครับเนี่ยแต่ว่าเวลาฝนตกนะครับ ฝนก็จะได้ชะนะครับ ชะปุ๋ยนะครับหรือว่าชะขี้วัวนะครับที่เราใส่ไว้นะครับเนี่ย ลงไปสู่ชั้นล่างนะครับของดินนะครับเพื่อไปสู่รากของต้นอินทผลัมนะครับ ดูนะครับเพื่อนดูครับงามดีนะครับเนี่ย ขนาดอยู่ในป่านะครับ ผมไม่ได้มาบำรุงรักษาร่วมสองเดือนครึ่งแล้วครับเนี่ยเราปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆดูนะครับ ครับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับหรือว่า ชาวสวนนะครับชาวสวนอินทผลัมหรือว่ามือใหม่นะครับ ที่เพิ่งทำ เกี่ยวกับเรื่องอินทผลัมนะครับหรือว่าการปลูกอินทผลัมนะครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนำไปใช้ ในสวนของท่านได้นะครับครับผมคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ